บนแล้วก็ฟันล่างเนี่ยแค่10สัปดาห์เท่านั้นทุกคนคือแบบตื่นเต้นมาก10สัปดาห์ฉันจะมีฟันที่เรียงตัวสวยแล้วหรออะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นฟันบนแล้วก็ฟันล่างของฝนนะทุกคน ซึ่งเวลาใส่เวลาถอดเนี่ยมันก็ไม่ยากนะ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับฝน Rainyseasons อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยฝนก็จะมารีวิวการจัดฟันแบบใสนะคะทุกคนต้องบอกว่าเป็นคลิปที่แบบว่าฝนอยากมาแชร์ประสบการณ์นะคะในการจัดฟันนะซึ่งต้องบอกว่าจริงๆฝนมีปัญหาฟันแบบซี่เล็กซี่น้อยเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะจัดฟันเพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นแต่พออายุเยอะขึ้นอ่ะฟันเรามันยิ่งห่างออกอยากห่างออกอะไรเงี้ยแล้วเวลาถ่ายงานฝนก็แบบไม่ค่อยมั่นใจก็เลย ตัดสินใจจัดฟันแบบใสนะคะเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ทั้งหมดให้ฟังเลยตั้งแต่ก่อนที่จะตัดสินใจมาจัดฟันครั้งนี้นะคะมีปัญหายังไงบ้างนะคะปรึกษาคุณหมอแบบไหนเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็แบบหลังจัดแล้วเป็นแบบไหนซึ่งต้องบอกว่าจริงๆอ่ะฝนนะยังจัดฟันไม่เสร็จนะทุกคนอันนี้จะเป็นสัปดาห์ที่8นะคะแต่ว่าจะมาอัปเดตให้ฟังกันก่อนนะคะว่าระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะเราจัดแล้วเป็นยังไงมีปัญหาอะไรไหมนะคะแล้วเราจะต้องติดต่อคุยอะไรยังไงกับใครนะแล้วก็สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดด้วยนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวฝนขอเล่าปัญหาของฟันของฝนก่อนละกันนะคะต้องบอกว่าปัญหาฟันฝนเนี่ยจริงๆมันมีซี่ที่ห่างอะค่ะอยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็จะมีซี่เล็กๆตรงนี้ค่ะที่แบบไม่เหมือนเพื่อนเลยนะคะเป็นเล็กจิ๋วเลยซึ่งอันนี้ฝนเป็นมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วแล้วก็ไม่ได้ถอนออกแล้วก็ไม่ได้มีการจัดเรียงฟันที่สวยงามมาตั้งแต่เด็กเพราะคิดว่าตอนนั้นอะเราไม่ได้มีปัญหาในการใช้ชีวิตเนาะก็เลยปล่อยเขามาอยู่อย่างนั้นแล้วก็ ช่วงหลังอะค่ะพออายุเยอะขึ้นแล้วฟันตรงซี่ข้างหน้าค่ะตรงกลางเนี่ยมันเริ่มห่างออกนะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันเริ่มไม่เรียงตัวแล้วซึ่งเวลาถ่ายงานหรือถ่ายคลิปอย่างเงี้ยฝนก็จะแบบไม่ค่อยมั่นใจอันนี้ก็เลยเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะที่ฝนตัดสินใจในการจัดฟันครั้งนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ฝนใส่เครื่องมืออยู่นะทุกคนมันอาจจะมีการพูดแบบแปลกๆบ้างแต่อันนี้คือชินขึ้นมากแล้วก่อนหน้านี้จะพูดแบบเหมือนคับๆปากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการจัดในครั้งแรกนะแล้วเราก็แบบไม่ชินเนาะทีนี้เนี่ยการจัดฟันเนี่ยทำไมฝนถึงเลือกแบบจัดฟันแบบใสนะทุกคนก็ต้องบอกว่ามันก็มีแบบเหล็กด้วยแหละซึ่งแบบเหล็กมันก็ดีเหมือนกันแต่ว่าด้วยระยะเวลาในการจัดมันค่อนข้างนานแล้วฝนแบบไม่ได้สะดวกในการจัดนานๆขนาดนั้นอะไรเงี้ยด้วยอายุที่เรารู้สึกว่า30กว่าแล้วก็ไม่อยากใส่เหล็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเบนใจมาทางการจัดฟันใสแล้วก็ด้วยค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยที่เราเจอที่นี่อ่ะแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยเรารับไหวแล้วก็ด้วยระยะเวลาในการจัดมันค่อนข้างสั้นอย่างของฝนเนี่ยที่ให้ทางคุณหมอประเมินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ2เดือนครึ่งไม่เกิน3เดือนนะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนซึ่งการจัดฟันเนี่ยที่ฝนรู้มาเนี่ยก็คือจริงๆฝนรู้จัก A-line มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ตัว A-line เนี่ยเขาจะดังในที่เกาหลีใช่ไหมคะมันเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีเลยแล้วฝนก็คือแบบเข้าไปดูข้อมูลอะไรเงี้ยแล้วก็มารู้จักกับทาง Beforedent ฝนก็เลยลองปรึกษาลองติดต่อ add Line เขาเข้าไปนะคะต้องบอกว่าเขาก็จะมีแบบทางคุณหมอทางแอดมินอะไรเงี้ยคอยให้คำแนะนำตลอดเลยขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือฝน add Line เข้าไปก่อนทุกคนแล้วก็ปรึกษาเพื่อให้เขาประเมินฟันก่อนนะคะเขาก็จะเหมือนมีทางแอดมินนะคะติดต่อมาถามว่าเราต้องการจัดฟันประมาณไหนแล้วก็ มีปัญหาอะไรนะคะ ให้เราส่งรูปฟันของเราเข้าไปก่อน ซึ่งทั้งหมดเราจะต้องถ่ายรูปฟันของเราทั้งหมดอะค่ะทั้งหมด 5 มุม ทีนี้พอเราส่งรูปให้ทางแอดมิน Beforedent แล้วใช่ไหมคะเขาก็จะส่งไปที่แลบที่เกาหลีเพื่อให้คุณหมอทางเกาหลีเนี่ยเป็นคนประเมินฟันให้เราว่าฟันทั้งหมดของเราเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการจัดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ อย่างของฝนเนี่ยรอประมาณ 2-3 วันนะคะ ทางแอดมินเขาก็จะส่งผลมาเลยว่าฟันของฝนเนี่ยด้านบนจะต้องจัดประมาณ 2-3 เดือนนะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีปัญหามากกว่า อาจจะต้อง 3-4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเหมือนประเมินคร่าวๆมาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะติดต่อกับทางคลินิก partner ที่อยู่ที่ไทยนะคะ ก็คือเขาจะมีคลินิกมาให้เราเลือกพร้อมสาขาเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมดเลยเราก็เลือกคลินิกที่ใกล้บ้านเราที่สุดนะคะ หรือใครสะดวกที่ไหนก็คือสามารถไปที่นั่นได้เลย ทีนี้พอเราเข้าไปที่คลินิก partner ที่ไทยใช่ไหมคะ คุณหมอเนี่ยเขาก็จะทำแผนสแกนฟันแบบ3มิติให้ก็คือจะเห็นทุกซอกทุกมุมด้านบนด้านล่างทุกมุมเลยนะ แล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็แทบจะไม่ต้องกลับไปหาคุณหมออีกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวทางคลินิกเนี่ยเขาก็จะส่งตัวการสแกนฟันแบบ3มิติเนี่ยไปให้ทางคุณหมอที่เกาหลีนะคะ ไปให้แลบที่นู่น เพื่อทำการจัดอุปกรณ์ออกมาให้กับเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็รอรับที่บ้านสบายๆได้เลย ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมันสะดวกอย่างนึงตรงที่เราไม่ต้องเข้าไปพบคุณหมอบ่อยๆนะคะ ก็แค่เข้าไปสแกนฟันหลังจากนั้นก็คือรอรับเครื่องมือได้เลย แล้วก็อย่างเรื่องราคานะคะ ผมก็จะถามกับทางแอดมินไปเลยว่าประมาณการให้ได้ไหมว่าราคาทั้งหมดเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่ ซึ่งแอดมินเขาก็บอกว่าอย่างแผนการจัดฟันของฝนเนี่ยฟันเราอาจจะไม่ได้แบบว่าซ้อนกันมากหรือมีปัญหากันมาก ไม่ว่าจะทำแบบ 8 สัปดาห์ 9 สัปดาห์หรือ 10 สัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นราคาเดียวนะคะ 37,000 บาท ซึ่งต้องบอกว่าราคาการจัดฟันเนี่ย 37,000 เนี่ยจะไม่รวมเกี่ยวกับการพวกอุดฟันกรอฟันการสแกนฟันต่างๆนะคะ ที่เราทำแยกนอกเหนือจากนั้นนะ อันนี้ก็จะคิดแยกออกไปอีก ทีนี้พอเราไปสแกนฟันมาแล้วใช่ไหมคะทางแอดมินเขาก็จะติดต่อมาว่าเดี๋ยวยังไงให้เรารอแผนการจัดฟันประมาณ 7 วันเขาจะส่งตัวลิงก์ข้อมูลทั้งหมดมาให้กรอกรายละเอียดเพื่อยืนยันในการจัดฟันนะคะ อย่างฝนเนี่ยประมาณ 7 วันเนี่ยเขาจะส่งแผนเป็นลิงก์มาให้เลยนะคะ ก็คือทางแลบที่เกาหลีเนี่ยเขาจะมีการประเมินฟันมาแล้วว่าฝนจะต้องจัดทั้งหมดฟันบนแล้วก็ฟันล่างเนี่ยแค่ 10 สัปดาห์เท่านั้นทุกคนคือแบบตื่นเต้นมาก 10 สัปดาห์ฉันจะมีฟันที่เรียวตัวสวยแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้เขาก็จะมีลิงก์กับ username password ให้เราเข้าไปดูนะคะ ก็คือไปดูการขยับของฟันในแต่ละสัปดาห์ได้เลยนะว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยฟันเราจะเปลี่ยนไปในทิศทางประมาณไหนเราพอใจไหมหรือว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนแก้ไขจุดไหนอะไรเงี้ยก็สามารถแจ้งทางแลบที่เกาหลีได้เลยนะคะแอดมินเขาก็จะติดต่อประสานงานให้ซึ่งอันนี้ก็คือสะดวกมากทางแอดมินเนี่ยเขาก็จะติดต่อทางแลบเกาหลีไปว่าทางลูกค้าคนนี้โอเคกับแผนนี้แล้วเขาก็จะ confirm กันเพื่อ เตรียมจัดทำอุปกรณ์แล้วก็ส่งมาให้ทางเรานะคะ อย่างของฝนเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมีฝากมาเพิ่มเติมนิดนึงว่าของฝนเนี่ยแนะนำอยากให้อุดอีก2ซี่เล็กๆด้านข้างเนี่ยค่ะเพื่อเวลาที่ จัดเสร็จแล้วเนี่ยเวลายิ้มมันจะสวยขึ้นฝนก็โอเคได้เลยค่ะ คุณหมอก็จัดไปนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะใส่เครื่องมือเนี่ยเขาจะมีการนัดเข้าไปให้ทางคลินิกที่ เป็น partner อีกที่นึงอะค่ะกรอฟันเพื่อใส่อุปกรณ์ก่อนอย่างของฝนเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงฟันล่างนะคะ ที่แบบเวลาใส่อุปกรณ์มันอาจจะใส่ลงไปได้ไม่เขาเรียกอะไรอะไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝนก็ต้องไปกรอก่อน พอครบประมาณ 3 อาทิตย์เนี่ยทางBeforedent เนี่ยเขาก็จะส่งเป็นกล่องรูปร่างหน้าตาแบบนี้มานะคะ ทุกคนนี่ นะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์จัดฟันทั้งหมดที่เขาทำแผนของเรามาทั้งหมด10 สัปดาห์นะแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าตัวนี้นะคะเอาไว้เวลาพกติดตัวออกไปข้างนอกนะคะคือกันเขาน่าจะกันแบบเวลาถอดแล้ววางแล้วใส่ห่อทิชชู่แล้วโยนทิ้งไปอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาก็จะมีเป็นตัวที่ใส่ตัวนี้มานะคะจะเป็นเหมือนซิลิโคนนิดนึงก็พกพาสะดวกดีนี่ผมก็ใช้จนแบบมันเคลอะแล้วอันนี้ใช้จริงๆแล้วก็อีกตัวนึงอ่ะมันจะเป็นยางที่เอาไว้สำหรับแบบกัดเวลาที่เราใส่ฟันไม่สนิทอย่างเงี้ยค่อยๆกัดอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็จะทำให้ทุกอย่างชิดแนบเนียนสนิทขึ้นประมาณนั้นแล้วก็จะมีเป็นตัวคู่มือแบบนี้มาให้นะคะด้านในเขาก็จะมีบอกหมดเลยว่าวิธีการดูแลรักษานะคะขั้นตอนการใส่การถอดเป็นแบบไหนเนี่ยเขาจะมีมาค่อนข้างละเอียดเลยแล้วก็มีวิธีการทำความสะอาดตัวอุปกรณ์จัดฟันด้วยนะคะแล้วก็มีคำถามที่แบบพบบ่อยๆคำถามที่คนสงสัยเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพวกข้อห้ามคำเตือนต่างๆนะคะที่เขาให้มาทั้งหมดเลยทีนี้เดี๋ยวมาดูในกล่องที่เขาให้มานะคะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะในกล่องเนี่ยอย่างที่บอกไปเขาจะมีเป็นอุปกรณ์จัดฟันของเรานะคะซึ่งตอนนี้ฝนใส่มาเข้าสัปดาห์ที่8แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวฝนเอาให้ดูซึ่งตัวซองเนี่ยเขาก็จะมีเขียนนะคะว่าเป็นชุดที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็เป็นชื่อของเราเลยนะอันนี้อุปกรณ์ตัวนี้จะใส่1ชิ้นนะคะต่อ7วันนะคะก็คือต่อ1สัปดาห์อย่างของฝนเนี่ยจะนับง่ายๆก็คือจะเริ่มใส่วันจันทร์แล้วก็จะเปลี่ยนในวันจันทร์ถัดไปอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้เป็นตัวที่8ที่ฝนกำลังใส่อยู่นะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนในวันจันทร์ถัดไปและส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวที่9แล้วทุกคนของฝนเนี่ยจัดทั้งหมด10สัปดาห์ก็ถือว่าใกล้เสร็จแล้วแต่ว่ามันก็จะมีตัวที่ฝนจะต้องไปเติมฟันด้วยอะไรอย่างเงี้ยในคลิปนี้มันก็เลยอาจจะยังไม่ finish สมบูรณ์ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวยังไงฝนจะทำคลิปแยกให้อีกทีนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวฝนลองเอาตัววัสดุอุปกรณ์ออกมาให้ดูกันนะคะอันนี้เป็นของสัปดาห์ที่9นะทุกคนเขาก็จะมารูปแบบ หน้าตาแบบนี้ แบบนี้นะคะนี่ เห็นเปล่า อันนี้จะเป็นฟันบนแล้วก็ฟันล่างของฝนนะทุกคน ซึ่งเวลาใส่เวลาถอดเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครั้งแรกเนี่ยเวลาใส่มันอาจจะแบบแปลกๆนะเพราะว่าเราไม่เคยจัดฟันมาก่อนนะมันก็จะแบบคับปากรู้สึกแบบตึงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกว่าของฝนน่ะมันมีความเจ็บปวดอยู่นิดนึงในช่วง2สัปดาห์แรกเพราะว่าฟันมันน่าจะค่อยๆขยับเลยเจ็บทั้งปากเลยแต่พอหลังจากนั้นอ่ะเหมือนเขาก็ค่อยขยับทีละส่วนนะทุกคนคืออย่างสมมุติว่าสัปดาห์ที่4ที่5ไปแล้วฝนจะเริ่มปวดที่ฟันกรามอะไรเงี้ยสัปดาห์ที่6 7จะเริ่มปวดฟันหน้าอะไรเงี้ยเขาก็จะสลับสลับกันปวดมันไม่ได้ปวดพร้อมกันทั้งปากอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ใช้ชีวิตง่ายมันไม่ได้ยากขนาดนั้นฝนรู้สึกว่าโอเคฝนทนไหวอะไรอย่างงี้ทีนี้เวลาที่ใส่หรือว่าถอดเนี่ยเราทำแบบไหนเดี๋ยวฝนจะลองทำให้ดูแต่ว่าตอนนี้ฝนใส่เอาไว้ฝนก็ไม่กล้าถอดให้ทุกคนดูเพราะเดี๋ยวน้ำลายมันจะยืดออกมาเดี๋ยวขอตัวไปถอดก่อนแล้วเดี๋ยวจะลองใส่กลับเข้าไปใหม่ให้ดูนะคะมาทุกคนฝนมาแล้วนี่คือฝนไปถอดมาแล้วนะคะเนี่ยจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยมันเริ่มชิดแล้ว เห็นปะด้านหน้ามันชิดมันเริ่มชิดแล้วค่ะแล้วก็ตรงเนี้ย ที่บอกว่ามันจะมีรูแล้วฝนจะต้องไปเติมก็คือสองซี่นี้ ที่ฝนจะมาลองใส่ให้ดูนะคะว่ามันใส่ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็คือวิธีใส่เนี่ยก็เดี๋ยวฝนจะใส่จากด้านบนก่อนนะคะก็คือใส่ให้มันมีเสียงดังกึกอะก็คือจะเป็นเหมือนฟันมันจะเข้าล็อกพอดีเดี๋ยวฝนจะลองใส่ข้างบนก่อน อย่างนี้นะคะแล้วก็ดันเขา อันนี้ไม่ดัง <laughs> มันอาจจะเริ่มแบบใกล้จะวันที่5ที่6แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มเปลี่ยนชิ้นต่อไปแล้วแต่วันแรกคือดังลั่นสนั่น มากนะคะเดี๋ยวใส่ข้างล่างก่อน มันจะดังแบบนี้ทุกคนก็คือแสดงว่าเข้าล็อกแล้วก็แน่นแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ามันแน่นแบบแน่นไม่พอรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ตึงเลยใช้อันนี้กัดอีกทีนึงได้ ก็คือกัดไปเลยทุกจุดมันจะแน่นพอดีล็อกเลยนะคะส่วนเวลาถอดออกเนี่ยเดี๋ยวฝนจะลองถอดให้ดูนะคะ วิธีการของฝนเนี่ยก็คือจะใช้เล็บอะค่ะแงะด้านข้างออกแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันแงะออกยากอะก็คือแงะจากด้านในจะง่ายกว่าเดี๋ยวฝนจะค่อยๆลองแงะให้ดูนะก็คือดึงจากตรงนี้นะคะ แค่นี้เลยแล้วก็อีกข้างหนึ่งแค่นี้ นี่ มันก็จะออกมาแบบนี้แล้วนะคะทุกคนแค่นั้นแหละเดี๋ยวฝนใส่กลับเข้าไปก่อนอ๋อลืมบอกไปทุกคนก่อนใส่ฟันเนี่ยเวลาที่เราเอาอุปกรณ์ออกมานะคะก็ล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะแล้วก็ใส่ได้เลยไม่ต้องแปรงหรือว่าไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรทั้งนั้นเลยนะส่วนการถอดออกมาแล้วก็การดูแลรักษานะคะก็ให้แช่น้ำสบู่อ่อนๆนะคะฝนจะแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงนึงแล้วก็ฝนจะใช้แช่เฉพาะแค่ตอนตื่นนอนตอนเช้ากับก่อนที่จะนอนนะคะตอนที่จะใส่กลับเข้าไปก่อนนอนส่วนระหว่างวันเนี่ยฝนก็จะเอาออกมาล้างน้ำเปล่ามากกว่าเพราะว่าตอนระหว่างวันเนี่ยเวลาฝนกินข้าวหรือกินน้ำชาอะไรต่างๆเนี่ยฝนจะถอดที่เครื่องมือออกก่อนทุกครั้งนะคะเนื่องจากการน้องเขาเป็นคราบนะคะพวกคราบชากาแฟต่างๆหรือว่ามีเศษอะไรเข้าไปอุดแล้วมันจะมีกลิ่นอะไรเงี้ยฝนก็จะถอดก่อนทานทุกครั้งนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะล้างน้ำเปล่าแล้วก็แปรงฟันใช้ไหมขัดฟันทุกครั้งนะคะหลังจากที่เรากินทุกอย่างเลยนะทีนี้จะพูดถึงปัญหาระหว่างการจัดฟันนิดนึงนะคะว่ามีปัญหาอะไรไหมใช้ชีวิตยากหรือเปล่าต้องบอกว่าปกติฝนเป็นคนที่ชอบกินขนมแบบจุกจิกทั้งวันดื่มชากาแฟนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่ามีปัญหาไหมมันอาจจะเกิดความขี้เกียจอะแล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากกินขนมแล้วเพราะขี้เกียจถอดขี้เกียจล้างขี้เกียจแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยในช่วงสัปดาห์แรกๆนะแต่หลังจากนั้นฝนรู้สึกว่าก็ใช้ชีวิตได้ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะแล้วก็ข้อควรระวังนิดนึงเวลาทานอาหารเนี่ยก็แนะนำว่าให้ถอดตัวอุปกรณ์ออกก่อนดีกว่าเพราะว่ามันการแบบเบี้ยวของ อุปกรณ์สมมติว่าเราเคี้ยวอาหารที่มันแข็งเช่นพวกถั่วพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยเบี้ยวได้นะส่วนอาหารต่างๆจริงๆเขาก็ไม่ได้มีเขียนห้ามเอาไว้นะคะอันนี้ก็อยู่แล้วแต่บุคคลแล้วกันเนาะอย่างสมมติว่าช่วงสัปดาห์แรกที่ฝนจัดเนี่ยมันอาจจะมีการแบบสะท้านของฟันบ้างอะไรเงี้ยผมก็จะทานเป็นพวกโจ๊กข้าวต้มหรืออะไรที่มันแบบเบาๆอ่อนๆหลังจากนั้นเนี่ย 2-3 สัปดาห์เนี่ยก็ทานข้าวปกติได้แล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะแต่ว่าผมก็จะงดพวกการกินถั่วอะไรที่มันแข็งๆที่ผมชอบนะหรือว่าขนมกรุบกรอบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันค่อนข้างแข็งอ่ะก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะแต่ช่วงนี้ก็คือกินปกติแล้วก็การใส่อุปกรณ์นะคะก็เขาจะมีเขียนมาในคู่มือเลยนะว่าแนะนำให้เราใส่ทั้งหมดต่อวันนะกี่ชั่วโมงนะทุกคนก็จริงๆต้องใส่ให้ครบนะคะเพราะว่าเพื่อแผนการจัดฟันที่สมบูรณ์นะฝนคิดว่าแบบนั้นเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้เลยว่า ให้ใส่ต่อชิ้นนะคะ ประมาณ 20-22 ชั่วโมงเท่ากับว่าใน 1 วันเนี่ยเราสามารถถอดได้อย่างน้อยๆเลยนะ ห้ามเกิน 3 ชั่วโมงนะทุกคนก็อันนี้จะมีประสิทธิภาพดีที่สุดแต่มันจะมีบางวันที่ฝนลืมอะแบบปาร์ตี้กินข้าวกับที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วลืมก็จะต้องรีบใส่แล้วก็อาจจะมีอาการปวดๆตึงๆเล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดใส่ไม่ครบอะไรอย่างนี้ของฝนเนี่ยจะใส่ทั้งวันนะทุกคนจะถอดเฉพาะแค่ตอนทานข้าวเช้ากลางวันเย็นแค่นั้นเลยหลังจากนั้นก็คือใส่นอนไปด้วยนะทุกคนเช้ามาก็เอาออกมาทำความสะอาดปกติวนแบบนี้ทุกวันนะคะ ก็ฝนจะสรุปก่อนจัดฟันแล้วก็หลังจัดฟันให้ดูกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นสัปดาห์ที่ 8 ทุกคนมันยังไม่ได้แบบครบแผนดีทั้งหมดนะคะของฝนจะจบที่ 10 สัปดาห์เดี๋ยวฝนจะไว้มาอัปเดตอีกคลิปนึงดีกว่าหลังที่จัดฟันทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะต้องไปเติมฟันทั้ง 2 จุดด้วยนะคะ จะได้เอามาแบบให้ดูแบบครบจบในทีเดียวเลยนะ วันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตกันก่อนว่าตั้งแต่วันแรกที่ยังไม่ได้จัดนะคะ จนถึงตอนนี้ 8 สัปดาห์เนี่ย ฟันฝนมีการขยับไปทางไหนแล้วบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นรูปให้ดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยฝนว่าฟันเนี่ยมันค่อนข้างเรียงตัวได้ค่อนข้างดีแล้วแหละมันอาจจะมีบางจุดที่อย่างที่คุณหมอบอกค่ะว่าถ้าเติมอีกนิดนึงเนี่ยมันก็จะเวลายิ้มเนี่ยมันก็จะสวยขึ้น โดยรวมเนี่ยฝนก็ว่าการจัดฟันใสเนี่ยมันก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะคะ ที่ดีเลยประหยัดเวลาแล้วก็เวลายิ้มออกมาเนี่ยเห็นปะทุกคนแทบจะไม่เห็นเลยถ้าเกิดคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเราหรือว่าไม่ได้สังเกตจริงๆนะคะ ก็แทบจะไม่เห็นเลยว่าเราจัดฟันอยู่อะไรอย่างนี้ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดแบบสนใจอยากจะลองจัดฟันแบบฝนนะคะ เดี๋ยวฝนจะขึ้นไลน์ของทาง Beforedent ไว้ให้นะคะ ก็ลองแอดไปคุยกับแอดมินก่อนก็ได้ค่ะ ลองไปปรึกษาแผนต่างๆก่อนนะคะ ว่าเราสมควรหรือเราเหมาะสมไหมที่จะจัดฟันประมาณนี้นะคะเขาจะแนะนำให้ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะทุกคน ลองไปปรึกษาก่อนได้ก่อนตัดสินใจทำนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เป็นทางเลือกให้กับคนที่กำลังมองหาการจัดฟันแบบระยะสั้นๆนะคะ แล้วก็ราคาที่ไม่แพงมากนะคะ ราคาแบบที่เรารับไหวเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมที่ฝนไม่ได้พูดในคลิปนี้ฝนอาจจะนึกไม่ถึงเนาะ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ถามมาได้นะคะเดี๋ยวฝนจะเข้าไปตอบนะคะ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันนะ แล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่กำลังมองหาหรือว่าดูข้อมูลอยู่นะคะ ใครที่มีคำถามเพิ่มอย่างที่บอกไปก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปนะคะฝนจะไปเติมฟันแล้วเดี๋ยวยังไงเอาภาพรวมผลลัพธ์ทั้งหมดที่จัดครบทั้งหมด10 สัปดาห์แล้วมาให้ได้ดูกันวันนี้ไปแล้วขอบคุณนะคะบาย